สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะครับนะเป็นเหรียญยอดนิยม เป็นเหรียญเกเยอะเกเหมือนเกลมเสียนด้วยนะครับนะบางคนเนี่ยจับมาโอ้หมดหลายตังก็ไม่เคยเจอแท้สักที่ อ่าจะจับจากเซียนใหญ่ก็ราคาแพง ต้องเดินวัดดวงตามสนามจับมาครึ่งชีวิตมีแต่ของเก้เก้เก้ทางนั้นนะครับไม่เจอของแท้สักที ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะมาแนะเลยนะครับนะแนะนำวิธีการดูง่ายๆ ให้ท่านเดินจับตามสนามได้เลยตามราคาที่ทุกท่านต้องการนั่นเองนะ อ่าจุดที่หนึ่ง ท่านจับมาปุ๊บท่านต้องรู้ ว่าเหรียญปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ่าต้องดูต้องดูให้ชัดเจนนะ อ่าต้องดูให้ชัดเจนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้มีสองห้าหนึ่งเจ็ดอย่างนี้นะ อ่าเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดแน่นอนแต่เก้แท้เนี่ยยังไม่รู้ดังนั้นในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการดูว่าเก้เขาดูยังไงแท้เขาดูยังไงนะครับนะ อ่าในกรณีพระที่เราดูแล้วว่ามันเป็นปีหนึ่งเจ็ดแต่เรายังไม่ดูยังไม่รู้ว่ามันเก้แท้ยังไง อ่าเรามาดูกันว่าจุดที่หนึ่ง อยากจะบอกให้ทุกท่านเนี่ยดูเหรียญ ดูพื้นเหรียญนี่นะครับนะ พื้นเหรียญตัวนี้ต้องตึงต้องแน่นนะ ตึงแน่นแห้งนะครับนะตึงแน่นแล้วก็แห้ง ห้ามชื้นนะครับนะห้ามชื้นห้ามเปียกห้ามเหมือนแบบเอาน้ำมัน อ่าน้ำมันน้ำมันเครื่องมาทามาลูบอะไรนี่ไม่เอานะครับแบบนั้นนะ ต้องเอาแบบแห้งแห้งสนิทไปเลยนะแล้วก็แน่นตึง เนี่ยแห้งแห้งสนิทอย่างนี้นะ ดูความเรียบร้อยอย่างนี้นะครับนะ อ่าไอ้ส่วนที่ตรงเนี้ย ที่ขีดขีดตรงเนี้ยขีดอ่า ขีดตรงเนี้ยฟืดฟืดเนี่ยอันนี้มีมีมีทุกบอกนะบอกอะไรก็มีมัดนั่นแหละนะมีทุกบอกอันนี้ก็โดนตำหนิเกิดขึ้นจากบอกนะ ถ้าเราดูดูเยอะก็คือเยอะเลยนะแต่นี่ผมก็ เนี่ย ผมก็จะพยายามบอกอันไหนที่แบบง่ายๆตัวหนังสือจะต้องชัดเจนคมชัดแน่นตึง นะตัวหนังสือเป็นแท่งๆเลยเห็นไหม อ่าถ้าตัวหนังสือเละๆนี่ไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่นะ เออเราดูธรรมชาติพระตรงนี้ให้ออก เราจะดูง่ายนะ เนี่ย นะคมชัดตึงเป็นแท่งๆเลยนะ อ่า เห็นไหมวัดบ้านไร่เนี่ย อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเห็นไหมตัวหนังสือต้องคมชัดเป็นแท่งๆอย่างนี้นะ อ่าดูข้างหลัง ก็เหมือนกันนะครับนะ เห็นไหม เหมือนกันต้องแน่นต้องตึง แน่นตึงคมตัวหนังสือเนี่ย ถ้าตัวหนังสือแตก เละบวมๆนี่ไม่ใช่เลยนะ จุดที่สามท่านจะต้องหาดูตามขอบเหรียญ มีเส้นบังคับพิมพ์ เรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์อยู่จุดใดจุดหนึ่งข้างล่างก็ได้หรืออยู่ด้านข้างนี้ก็ได้หรืออยู่ด้านบนก็ได้แล้วแต่แล้วแต่บอกนะ เราดูต้องมีเส้นวิ่งบังคับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ซ่อนเห็นไหมเส้นเส้นที่มันซ่อนอยู่ในขอบเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม วิ่งบังคับเห็นไหม อ้าวทำไมมันไม่ชัดหรอ เนี่ยวิ่งซ่อนฝั่งนี้เห็นไหม วิ่งวิ่งซ่อนนะนี่เห็นไหม ซ่อนเนี่ยต้องมีเส้นซ่อนอย่างนี้นะเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์นะครับนะ อ่า เนี่ยเห็นไหมซ่อนอยู่ในขอบเห็นไหม อ่าอันนี้แหละเป็นจุดที่เขาดูกัน อ่าอันนี้จุดที่สามแล้วนะ จุดที่สี่มาดูตัวหนอน หนอนหน้าหนอนหลังจะต้องมีลักษณะเหมือนกัน หนอนหน้าหนอนหลังมีลักษณะเหมือนกันเห็นไหม บืบคมชัดเห็นไหม คมชัดเห็นไหม อ่านอนหลัง บืบนี่เห็นไหม คมชัดเหมือนกันนี่คมชัดเหมือนกันเห็นไหม อ่าจุดที่สี่ละ จุดที่ห้า จุดที่ห้าทุกท่านดูหู หูเหรียญจะต้องซ่อนนะครับนะเนี่ยซ่อนกันอย่างเงี้ยนะ หูเหรียญต้องซ่อนกันอย่างนี้ดู เออเราอาจจะจำไม่ได้ในขณะที่เราดูนะครับนะแต่เราไปพอไปเจอตัวจริงปุ๊บเรานึกออกเลย เนี่ยหูเหรียญเนี่ยต้องซ่อนแบบนี้เห็นไหมจะเป็นซ่อนอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ซ่อนอยู่ข้างนอกเลยเนี่ย นี่ง่ายๆเห็นไหม ซ่อนเห็นไหม บล็อกหน้ากับบล็อกหลังมันลงปั๊มปั๊บมามันเสียศูนย์มาแล้วไง มันลงไม่ตรงกันก็เลยทำให้ซ่อนนะ อันนี้จุดที่ห้าจุดที่หกจุดใจตังไปเลยนะ คือดูขอบตัด ดูขอบตัดของเหรียญ ขอบตัดเนี่ยตัดแล้วต้องฉีกไม่ใช่จัดทะลุนะตัดฉีกนะ ทั้งสองด้านนะครับนะตัดแล้วต้องฉีกนะ อ่าตัดทะลุไม่ได้นะครับนะ เนี่ยเป็นจุดใจเลยนะ บึ๊บนี่เห็นไหม เนี่ยต้องฉีกแบบนี้นะนะครับนะ ต้องฉีกแบบนี้นะเหรียญนี่เลี่ยมทองมานะครับเหรียญนี่ เพิ่งระเบิดกรอบออก เนี่ยต้องฉีกใช่ไหม ตัดแล้วมันจะฉีกออกนี่นะเนี่ย อ่าท่านจำตัวตัดนี้ไว้นะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับนะ นี่เห็นไหมนี่จุดจ่ายตังค์เลยนะครับนะ จุดจ่ายตังค์นะ อันนี้ก็เรียกว่าห้าแตกวงเดือนเนาะอ่าเนี่ยวิธีการดูเนี่ยอยู่หกอย่างนี้นะครับนะนี่คือดูรายละเอียด ยังไม่หมดนะครับนะแต่เพียงอยากจะบอกจุดสำคัญสำคัญให้ทุกท่านได้รับทราบเท่านั้นแหละครับนะ ถ้าเราจะบอกมากมันก็จะมากเลยนะครับนะ อ้าวดังนั้นผมไม่อยากให้ยาวจนเกินไปนะครับนะผมอยากจะเอ่อ บอกอยู่ประมาณนี้นะครับนะหกจุดนี้ท่านใจตังได้เลยสบายๆนะครับเนาะ อ้าวดังนั้นในคลิปนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ